อาจารย์คงโอมเพียงอาจารย์คงโอมเพียงอยากมีเงิน รวยล้นฟ้าให้มาหา อาจารย์คง จะหากว่าเงินคุณไม่พอใช้มาเอาของคลังที่ผมอาจารย์คงนั้นมีแต่ให้เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนแค่พูดคงรวย แล้วจะหายดวงสวย คงรวยคงรวยคงรวยอยู่กับอาจารย์คงแล้วจะไม่ซวยรวยตรงตรงเข้ามาตรงรวยรวยเลขเด็ดตรงตรงเข้ามารวยรวยรวยสมลกเตสมลกโตสมลกเตสมลกโตสมลกเตโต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 เตรวย
หมอเขาบอกว่า ให้พี่นอนโรงพยาบาลสัก 2-3 วันนะ
โอ้ยฟอร์มมึงนอนเพื่อนกูหน่อยดิ
ไม่ได้หรอกพี่ศีลนี่มันเตียงรวมญาติเฝ้าไม่ได้
แล้วพาโอ้ไปไหนครับ ขาไม่ตอบอ่ะ คนวะเนี่ย
แสดงว่าเธอเจอดีเขาแล้วล่ะ
หมายความว่าไงครับ
คนนั้นคือพยาบาลจินตนาที่เขาตายไปเมื่อปีที่แล้ว
ไปหาคนอื่นนี่มาหากูทำไมเนี่ย
ค่อยๆกินสิเดี๋ยวสำลัก
ชัดเลย
อะไรกับพี่
อ๋อเปล่าค่ะ
ใครในห้องนี้ ที่เป็นเพื่อนเลอาเนี่ย เปิดเผยตัวตนมานะ ถ้าไม่อย่างนั้น จะไม่ให้เล่นด้วยกันแล้ว
เจอไหมลุง
เจอดิ
นี่พร้อมมาเป็นพ่อคนแล้วนะเนี่ย
พร้อมมากแต่ขาดแค่ลูกนะ
หนูเป็นให้
ฮะ
หนูชอบอาหนูอยากเป็นลูกอา
ลูกเอง
เอ้ย นี่จะไปจริงๆเหรอฟ้าใส
ค่ะอาจารย์
โอ้เสียดายจัง
เดี๋ยวก็ได้เจอค่ะอาจารย์
อาจารย์หมายถึงเสียดายรายได้
โอ้โห พอแฟนจะไป หน้าบีบไปตุ่นลิงที่มึงเนี่ย
คนจะโดนแฟนทิ้งอะลุง นี่เราจะต้องกลับมาเป็นรักทางไกลอีกแล้วใช่ปะ
อย่าเวอร์นะฟอร์มเราแค่ย้ายไปอยู่คอนโดพี่สวยแค่นี้เอง
โอ๊ยไปแค่นั้น จะย้ายทำไมวะ
คือคอนโดพี่สวยอะค่ะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมากกว่าค่ะ
นี่ไง ทางลัดรถไฟฟ้านี่ไงไม่ใกล้กว่าเหรอ
หนูชอบนั่งแท็กซี่มากกว่าค่ะในนี้มันเรียกยากอะค่ะ
คนจะไปหลังให้ตายก็ไปอยู่ดีลุง
โอ้ยไอ้ฟอร์มเอ้ยมึงเห็นไอ้สินไหมมาไปหาไอ้สวยที่คอนโดทุกวันมันลำบากตรงไหนวะ เออ โอ้โห ตายยากจริงพูดถึงปั๊บมาปุ๊บ
พี่ศิลป์ดีใจด้วยนะพี่ได้กลับมาบ้านแล้วอะ
เฮ้ยนี่ขอสั่งเสียอะไรไว้หน่อยได้ป่ะเกิดรอบหน้าพี่เป็นอะไรอย่าพาไปโรงพยาบาลนี้นะ
เอ้าทำไมอะที่ทำงานฟ้าใสไม่ดีตรงไหนอะ
โหหลายตรงเลยอะมีเวลาฟังสัก3 ชั่วโมงมั้ยล่ะ
ไม่ต้องพูดมากไปพักผ่อนขึ้นบ้าน
โอ้โหนี่ลำบากนะเนี่ยคนเจ็บขาแล้วให้เดินขึ้นบันไดอะ
จะสื่ออะไรคะ
ขึ้นลิฟต์คอนโดง่ายกว่าเปล่าวะ
อีสิน
เออพูดเล่นรู้แล้วไม่ให้ขึ้นอะ
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะฮะจะได้ไม่ต้องพามาที่นี่ไป เร็วโอ้โห ไม่อยู่ดิ
อะไรของพวกมันวะ เออ
ป่ะเราก็ไปกันเถอะฟอร์มเดี๋ยวต้องไปจัดของอีกฟ้าใสเดี๋ยวต้องไปฝึกแผนกเด็กอีกด้วยอะเหนื่อยแย่แน่เลยวันนี้
ไป อุ้ย สงสัยจะไปไม่ได้แล้วกระเป๋าติดอ่ะ
ไม่เห็นติดเลยไป ไปเถอะ
ไม่มีใครชวนกูไปไหนบ้างวะ เออ ไอ้นี่ก็ยืนขายของไม่พูดไม่จ้า เออ
โอ้ย
โอ้โห เนี่ย <laughs> เดินมาตั้งนานเพิ่งมาเจ็บอะไรตอนนี้คะ
นี่มึงดีๆกับกูสักวันได้ป่ะเนี่ยนี่มึงรู้ป่ะกูเจออะไรมาบ้างเนี่ย
มึงก็หัดล้างเท้าบ้างสิคะจะได้ไม่เป็นอีก
เออเดี๋ยวล้างทุกวันเลย
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี้ล้างอาทิตย์ละครั้ง
อ้าวรู้ดีเนี่ยถึงว่าเป็นแฟนกันได้ โคม โอ้ย โอ้โห
อยู่นี่เองต่อทัวร์ดี
นี่ไม่คิดจะเคาะประตูอะไรเพื่อกูทำอะไรกันนะ
กูเคยเห็นแล้วเฉยมาก
หยามกูจัดเลยนะ
นี่อีสวยกูมีเรื่องจะให้มึงช่วย
อีกแล้ว อีเรื่องโมเดลลิ่งอะไรของมึงอะนะ
อืม กูเพิ่งไปดูรายการเกาหลีมามึงพวกนักแสดงนักร้องเก่งๆอ่ะเขาต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กเลยนะมึง แบบ10 ขวบอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
กูก็เลยจะไปคัดหาเด็กๆมาสักประมาณแบบเด็กๆเลยสัก10 ขวบอ่ะแล้วกูก็เซ็นสัญญา25 ปีเอาไว้กินเงินตอนโต
เฮ้ยดีว่ะมึงมองการไกลเนี่ย
โอ้โหถ้าอีสินสนับสนุนนี่กูว่าไม่ได้เลยนะ มึงคิดดูนะถ้ามึงจับเซ็นสัญญาใช่ป่ะเด็กมึงอายุ20เซ็นสัญญา25 ปีก็45มึงจะเก็บเด็กมึงไว้ทำไมคะฮะ
นี่อีโง่กูก็จับเซ็นตั้งแต่10 ขวบไงพอ35 ปีก็ยังได้อยู่
10 ขวบมึงเห็นแววเขาแล้วอะ
มึงดูแตงไทยสิลูกพี่แจ๊ดอะ อายุเท่าไหร่เอง ดูก็รู้ว่ามีแววจะดัง
เออว่ะ งั้นมึงให้ช่วยทำอะไร
ก็ช่วยดูไงมึงชอบเด็กไม่ใช่ไง
ก็ชอบอยู่แต่ถ้ามันเยอะอะมันวุ่นวายหรือเปล่าล่ะ
มึงชอบเด็กอ่ะอยากมีลูกอ่ะ
อยาก
จริงนี่
เออยากแต่ยังไม่ใช่เวลานี้
นี่มึงคิดไปถึงท่าไหนแล้วเนี่ย นี่อีสวย มึงว่า กูไปหยิบแตงไทยมาเซ็นเลยดีไหม
อุ้ยอย่าเลยกูดูรายการอะไอ้พวกอะไรที่เขาไปออกอะไรกันนะกับแม่เขาอะ กูเหมือนว่าแม่เขาปากไม่ค่อยดีนะเว้ย อย่าไปเลยดูเขาเป็นคนเรื่องมาก
มึงก็ติดตามเหมือนกันนะเนี่ย
ตามดิชอบพี่แจ๊ด
แล้วพี่แจงชอบไหม
ฮะ
มึงชอบพี่แจงไหม
ไม่ชอบอ่ะ ปากไม่ดี
หรอ นอกจากปากไม่ดีมีอะไรไม่ดีอีก
ไม่รู้อะแล้วก็ไม่รู้จักเขาไม่สนิทก็ไม่กล้า
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างเลอา
สบายดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณแม่
ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าพูดกับใครเล่นกับใครก็ไม่รู้
เลอา หนูคุยกับใครลูก
คุยกับเพื่อนค่ะ
เพื่อนชื่ออะไร
ชื่อมาค่ะค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ไม่เห็นเพื่อนล่ะ
แม่ไม่เห็นเองวันนี้เพื่อนหนูยังมาด้วยนะคะ
คุณแม่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปคุยกับผมข้างนอกหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
น้องเลอาอยากดื่มน้ำไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ เธอเอาไหม เพื่อนแต่ว่าเพื่อนหนูเอาค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆกินสิเดี๋ยวสำลัก
ชัดเลย
อะไรกับพี่
อ๋อเปล่าค่ะ
วันนี้กลับบ้านได้แล้วเลอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ ไป let's go
คุณหมอคะ น้องเลอาเป็นอะไรอะคะ
เด็กเขามีเพื่อนในจินตนาการนะ
แล้วทำไมคุณหมอให้น้องกลับบ้านแล้วอะคะ
คือเด็กหลายคนก็เป็นแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นโรคทางจิต แต่ถ้าโตขึ้นแล้วยังเป็นอยู่ ก็ต้องมาดูกันอีกที
คุณแม่คะรอก่อนค่ะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่แหละค่ะอาจารย์
คุณพยาบาลคะผู้ชายแบบนี้เหรอคะที่จะช่วยลูกฉันได้
โอ้โห ใช้คำว่าผู้ชายคนนี้ดีกว่านะครับไอ้คำว่าผู้ชายแบบนี้มันดูเหมือนผมเป็นคนไม่ดีนะครับ
แต่คุณแม่คะอาจารย์คนนี้เนี่ยเก่งที่สุดในเรื่องของวิญญาณเลยค่ะ
วิญญาณคืออะไรคะ
คือ กุ๊กกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
วิญญาณอ่ะมันคือพลังงานที่เรามองไม่เห็น
ไม่เข้าใจ
ลุงอธิบายเขางงซ้ำงงซ้อนคุณแม่ครับคือวิญญาณเนี่ยคือผีครับ ghost อะครับ แบบพวก Like a Vampire The Nun Annabelle Conjuring อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
คือหนูอะค่ะกำลังสงสัยว่าน้องเลอาเนี่ย น่าจะมองเห็นผีแล้วก็คุยกับผีได้ค่ะ
จริงเหรอคะพิสูจน์ได้ไหมคะ
เลอาลูก เพื่อนหนูชื่ออะไรลูก อ้าว นี่ ลุงไม่ทำอะไรหรอกบอกมาเถอะ ปกป้องเพื่อนด้วย ใครในห้องนี้ ที่เป็นเพื่อนเลอาเนี่ย เปิดเผยตัวตนมานะ ถ้าไม่อย่างนั้น จะไม่ให้เล่นด้วยกันแล้ว
เจอไหมลุง
เจอดิ ไอ้หนู เราชื่ออะไร
มาคะ
<laughs> มาคะไม่มีมีแต่มาค่า
มาคะบูชาจตา
โอ้โห เรียกตาเลยเหรอ
แล้วให้เรียกอะไร
พี่ได้ไหม
ลุงได้ไหม
แน่ อีตัวนี้มีต่อรองด้วยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย นี่ อยู่เขามากี่ปีแล้วฮะ
1 ปีแล้ว
แล้วชอบเล่นอะไรกัน
ซ่อนแอบ
ที่ไหนอะ
เลอาชอบไปแอบใต้เตียง
พฤติกรรมแปลกๆเงี้ย ลูกคุณเป็นมาสัก1 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาชอบเล่นซ่อนแอบใต้เตียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ สรุปว่ามีผีจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ แต่มันต้องใช้เวลานะ เพราะลูกเธอน่ะ ไม่น่าจะยอมแยกกับเพื่อนง่ายๆหรอกเมื่อกี้เขาดูปกป้องเพื่อนเขาเลย
โรงพยาบาลคะถ้างั้นช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ให้ช่วยอะไรคะ
ฝากลูกไว้หน่อยได้ไหมคะเพราะแอนต้องไปบิน ลาไม่ได้จริงๆอีกหนึ่งอาทิตย์มารับนะ
อ๋อจะดีเหรอคะ คือหนูเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะคะ
อ๋อเลฮาก็เก่งนะดูแลตัวเองได้ ขอแค่อย่าให้ผู้ชายตัวนี้ส่งตัวสองก็พอ
ผู้ชายตัวนี้อะไรวะผู้ชายตัวนี้ไอ้ฟอร์ม
เขาบอกว่า ขอแค่อย่าปล่อยลูกเขาเนี่ยกับลุง2 ต่อ 2ก็พอ
ดูกูไม่ดีว่ะ
เอ็นจะให้ค่าจ้างวันละ2,000
วันเท่าไหร่นะ
2,000ลุง
ฟ้าใสบอกรับเลย สงสารเขา
ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เลอาอยู่กับพี่เขานะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะแม่
เห็นนะ โอ้โห ไม่มีโอ้โห มีซ้ำด้วย ผีตัวนี้ไม่ธรรมดาเว้ย มีลูกล่อลูกชนด้วย